กินขนมไหม ไม่กินนมบ่ กินให้หมดเด้อ ขนมใหญ่กว่าตัวเองอีก แซ่บ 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 พอแซ่บหลาย กินให้พุงกางเลย แม่นบ่ แซ่บ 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 ไม่รู้ว่าเขาหายปกติยังเนี่ยท่านผู้ชม กินไปโลด สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมไปโรงพยาบาลกลับมาเนาะ เดี๋ยวแวะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวทางข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปเขื่อนหรือว่าจะขึ้นวัดเขาศาลาดีนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ อยู่ข้างบนนะครับ วัดเขาศาลานะครับ เดี๋ยวผมถึงหมู่บ้าน เลยไปอีกหน้า ก็จะถึงเข้าวัดนะครับ ช่องคือจังคนที่มาเลยครับ นี่ถึงบ้าน เลยบ้านสะพานมานี่ถึงบ้านจรัสแล้วครับ ตัวที่ตรงไป ตรงไปทางเขื่อนนะครับ เลยทางแยกไปบ้านโนนโบราณนะครับ ไปทางช่องพริก เดี๋ยวเราจะไปเขื่อนดีกว่า นี่เขตบ้านจรัสอยู่เนี่ยนะ นี่ทางไปเขื่อนบ้านจรัสนะครับเนี่ย นี่สองข้างทางสวนยางนี่ครับ อยู่บนไปกรีดไป กรีดหนีครับเนี่ย สองข้างทางนี่เป็นสวนยางนะครับเนี่ย เขื่อนบ้านเขื่อนไป เข้าท่าดีนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับ มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ฮอดเขื่อนบ้านจรัสครับเนี่ย เบิ่งเด้อ พู้นครับ เห็นบ่ ก้อนหิน โอ้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งวัดเขาศาลา พู้น น่าจะขึ้นมาจากฝั่งนู้น ขึ้นมาบน เมื่อนั้นผมขึ้นจากข้างล่างพู้น มาฮอดนี่ครับ ที่เขามีการปลุกเสก พุ้นครับ เห็นบ่ หน้าผาสูงด้วยครับนะ ตรงนั้นนะ ตรงที่มีประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ สูง หลายเมตรอยู่ครับนะ 30-40 เมตรแล้วมั้งนะ ตรงนั้น โอ้ เนี่ย สงกรานต์มาเล่นน้ำนะท่านผู้ชม ม่วนเลยครับเนี่ย ทางนู้นก็เล่นได้ น่าอาบอยู่ครับเนี่ย มีศาลานั่งเล่น ปุ้น น่าอาบให้นั่งนะ เห็นผีเสื้อปะ เนี่ย ผีเสื้ออะไรเลย จะอาบ บินโชว์เลย ลมแรง คนนะ ยังฝนที่ตกนะ ลม โอ้ แฮงแท้ ถ่ายซื่อๆ นี่แม่ ตั้งกล้องแท้ บรรยากาศดีสดชื่น สดชื่น เห็นไหมครับท่านผู้ชม นู่น น่าเที่ยวมากเลยครับ เย็นมากเลย ตรงนี้เป็นก้อนหินนะ เหมือนเขามาวางไว้อะ เนี่ยก้อนหิน น้ำใสมากเลยครับ น่าเล่น ฝั่งนี้ก็เล่นได้นะ เนี่ย ถ้ามีเรือนะ โอ้โห เข้าท่าเลย อุ๊ย เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาย่างข้างในนี่ ตรงที่มีศาลานี่ครับ เพิ่นจัดวางได้งามมากเลย สวยดีนะ เพิ่นจัดวางหม่องนั่ง เนี่ย เห็นบ่ นั่งเล่น จักป้ายนี่เขาเขียนว่าจั่งใดบ่รู้ มีห้องน้ำนำครับนะ ห้องน้ำอยู่นู่น อ๋อ มีทางเข้า โอ้ อันนี้เว้ากับเจ้าของเลยท่านผู้ชม มาผู้เดียวด้วยนี่ พู้น เป็นกระท่อม หรืออิหยัง เว้าถึงไกลเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมย่างจากข้างล่างเลย ย่างจากข้างล่างไปขึ้นนี่ เข้าไปฝั่งนู้นนะ ผมขึ้นไป ย่างขึ้นไปมื้อนั้น ไปฮอดตรงนี้ มันขาวๆ นั่นแหละครับ แล้วผมมายืนถ่ายเนี่ย จากฝั่งนี้ ฝั่งเนี่ย ขาวฝั่งเนี่ย แล้วผมก็ย่างมา ย่างมาฮอดนี่เนี่ย เนี่ย นี่เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับนะ พุ้น ทางกลับ นี่ หม่องนั่ง มาถึงแล้วท่านผู้ชม อันมีบุญไปไสน้อ มีบุญ มีบุญเอ้ย ไปไสน้อ บ่ขานอีก อยู่ไสเนี่ย พุ้นเห็นแต่หางพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไปนอนอยู่ข้างบน เห็นบ่ท่านผู้ชม พุ้นน่ะ เห็นในดากน่ะ ไปลี้อยู่ข้างเทิงพุ้นน่ะ บ่ลงก็บ่ลง นอนอยู่หั่นล่ะ โอ้ ร้อนท่านผู้ชม ตอนนี้ผมดัดด้ามไม้กวาดอยู่ ตอนแรกมันคดนะ ตัดไม้ไผ่มา แล้วมันคด ก็เลยมาลนไฟดัดด้ามไม้ ทำด้ามไม้กวาดนะครับ นี่นะครับ นี่ สามอันนี้นะครับ ร้อนมากเลย เอาอันเล็กๆ เบา กวาดง่ายดีครับ อันใหญ่นี้ก็เบามันกลวงนะ เบากว่าอันเล็ก มันกลวง แต่ต้องลนให้มันแห้งก่อน แล้วดัดด้วย เวลากวาดมือไม่พองนะ เพราะว่าผมกำแน่น มือนี่ด้านหมดเลย ร้อนไฟ อันมีบุญนี่ หายเลย จักไปอยู่ทางใด ตอนเที่ยงเนี่ยก็อยู่ข้างบนพุ้นนะครับ ปานนี้ยังบ่กลับมาเลย เอาหมากอันนี้มาไว้ให้ มดขึ้นเต็มเลย มีบุญเอ้ย อยู่ไสล่ะลูก 5 โมงแล้วเด้ ได้ยินเสียงกระรอกฮ้องบ่ท่านผู้ชม พู้น หลายอยู่ พู้น ได้ยินแล้ว แอบอยู่ในสังกะสี ออกมาแม่ ออกมา ได้ยินไหมเนี่ย โอ้ย นู่นขึ้นไปข้างบนแล้ว ไปนอน ไปนั่งอยู่ มากินแล้ว เนี่ย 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 มา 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 โดดมา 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 เร็วเร็ว โดด มดมาแล้ว โดดมา โดดมา อย่าลีลา เฝ้าแม่ เฝ้าแม่ เร็ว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  โดด บ่อุ้มเด้ เอาโดด โดด โดด เอาโดด โดด โดด เอาโดด โดด โดด มาเร็วเร็วเร็ว บ่ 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 ไม่ข้างล่าง ข้างบน จะมาข้างล่าง อ๋อ ไม่โดด มาเร็วเร็ว มาเร็ว อะตะเอ มาแม่ มาแม่ กินเนี่ย เนี่ย หมากเนี่ย เนี่ย โอ้ย แต่เป็นเล่นตัว ลูกไผวะ อยู่นี่ บ่ต้องกินดอกนมอะ เนี่ย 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 แต่เป็นเล่นตัว สิกินหรือบ่กิน บ่ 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 บ่อุ้ม เดี๋ยวหยิบให้เขาอันหนึ่งก่อน โอ้ ใส่อิ่มแม่ท่านผู้ชม ได้ยินเสียงหยังบ่ได้ตื่น ตื่นหยัง ลงมากินโลด พ่อไปเอาข้าวให้พี่บุญรอดก่อน ไปแล้วเด้อ ไป ฮ้อน ดูเพื่อนมีบุญ คนน่ะ รุ่นพี่นะตัวนี้ นั่งกินอะไรเนี่ย ใหญ่กว่ามีบุญนะ กินยังเนี่ย จะกินผลไม้กับน้องไหม หรือว่าเองกินไม่เป็น ไปเอาข้าวให้บุญรอดดีกว่า ไม่รู้เก็บไว้หรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเมื่อเช้าผมไปโรงพยาบาลครับ เพิ่งกลับมาตอนบ่าย ยังไม่ได้เข้าไปเก็บจานเลย ไหนจะไม่ยอมขึ้นข้างบนท่านผู้ชม กินเป็นไหมเนี่ย เรียกเพื่อนมากินเนี่ย ผมว่าผมเป็นไข้แน่ท่านผู้ชมวันนี้ ปวดมากเลย หรือว่ากินไม่ได้ อิ่มแล้วมั้งเนี่ย ดูท่าทางเนี่ย ผมว่าอิ่มนะ เข้านอนเองนะลูกเด้อ พ่อจะนอนแล้ว ปวดฟันมากเลย ไม่ลงนะ ฮู้บ่ บ่ต้องไปตามเด้อ หนูเข้านอนเองเด้อ ฮู้อยู่บ่ บ่ต้องทำหน้าเอ๋อ ยุงเข้าแล้ว ไม่ใช่ยุงมานะ ยุงเข้าแล้ว บ่ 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 บ่อุ้ม สินอนน่ะ ปวดแข้ว ไปถอนมา สิเป็นไข้ นี่ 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 เข้าบ้าน เข้าบ้าน ท่านผู้ชม ผมให้มีบุญเข้านอนแล้วนะ ไม่รู้ เดี๋ยวเขาก็วิ่งออกอยู่ดีแหละ แต่คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ นี่ก็ 6 โมงกว่าแล้วนะ ยังไม่ครึ่ง
แม่ ไม่วิ่งไปหอนที่ไหน มาวิ่งหอนอยู่ตรงนี้อีก เดี๋ยวจะได้โดนด่านะเนี่ย มันเป็นยังไงวะเนี่ย
ขออีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เป็นไงเนี่ย อยากโดนไหม ฟังมานานแล้วนะเนี่ย ไปจับเผาตรงนี้เลย เดี๋ยวหาฟืนใส่ เอาไหม มันหอนตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย ใช่อะไรหรอก ปวดฟัน พอตื่นมาแล้วมันก็ระบม ต้องจัดที่เผาให้แล้วมั้งเนี่ย ไฟไม่รู้จะดับยังนะท่านผู้ชม เห็นแดงๆ อยู่ หลับๆ ตื่นๆ มันปวดฟันนะครับ กำลังงีบเลย อย่าเยอะเด้อ อย่าเยอะเด้อ ข้องใจก็มา